ใครไม่เคารพสิบหกล้านเสียงกันแน่ ผมว่าคนที่ไม่ยอมรับการแก้ไขนั่นแหละ ปิดประตูตั้งแต่ด่านแรกก็ไม่เคารพ ทำไมครับ ท่านไปคิดแทนเขาได้ยังไงว่าสิบหกล้านเสียงซึ่งลงประชามติไปตั้งปีห้าเก้า ผ่านมาแล้ววันนี้ห้าปี รัฐธรรมนูญใช้ไปแล้วเขาอาจอยากแก้แทบตายก็ได้ ไปคิดได้ยังไงว่าเขาจะไม่อยากแก้ หรือดีไม่ดีในสิบหกล้านเสียงอาจจะอยู่ในแสนกว่าคนที่เขาเซ็นมาวันนี้ก็ได้ ไปตีรวดอย่างนั้นได้ยังไง เอาแล้ว ถ้าแบบนี้จะต้องทำไงดีง่ายนิดเดียวครับ วันนี้ถ้าเคารพสิบหกล้านเสียงนั้นเนี่ยลองผ่านฉบับเอารัฐธรรมนูญผ่านที่วันนี้ ผ่านวาระสองวาระสามกลับไปให้สิบเอ็ด สิบหกล้านเสียงพิจารณาอีกทีสิเพราะอย่างไรก็จะต้องกลับไปทำประชามติอยู่ดี วันนี้ถ้าผ่านนะครับสมมุติผ่านวาระรับหลักการปั๊บ วาระสองวาระสามผ่าน ไม่ใช่ว่าเราจะละเลยเลือดทอดทิ้งคนสิบหกล้านเสียงนะ ร่างที่ผ่านวันนี้ต้องกลับไปให้สิบหกล้านเสียงทำประชามติ ถ้าเขาบอกว่ามาแก้ของฉันทำไม เมื่อปีห้าเก้ามันดีแล้วเขาก็ลงมติไม่ผ่าน ไม่ผ่านก็ตก จบ แต่ถ้าเขาบอกว่าเออคุณแก้มาใหม่ถูกต้องแล้วเพราะฉันลงมติไปคราวนั้นปีห้าเก้าฉันก็คิดว่ามันจะใช้ได้พอไปใช้แล้วมันไม่ได้เรื่องทูลเสนอมาฉันเห็นชอบผ่าน อ่ะ ก็นี่ไงครับคือเคารพสิบหกล้านเสียงอ่ะ การพิจารณาวันนี้เนี่ย หลายท่านอภิปรายไปอภิปรายมา แปลเจตนากันผิด คิดว่ามีวาระอะไร หรืออัดอั้นตันใจแล้วก็ว่ากันไปยาวเลย ผมขออนุญาตทบทวนนิดหนึ่งว่า เรากำลังทำหน้าที่วันนี้เนี่ย แก้รัฐธรรมนูญวันนี้เนี่ย แท้ที่จริงแล้วมันก็มาจากที่ทุกคนไปสัญญากับประชาชนไว้ ในตอนยึดอำนาจ ร่างรัฐธรรมนูญเสร็จ จะลงประชามติ ก็บอกว่ารับไปก่อนแก้ทีหลัง แล้วพอจะมาเลือกตั้ง ทุกพรรค ก็ไปเสนอกระบอกกับประชาชนว่าจะมาแก้ แล้วไม่เฉพาะพรรคการเมืองด้วย รัฐบาลเองก็บอกเหมือนกันว่า เป็นยติด่วนเป็นนโยบายด่วนข้อสิบสองด้วย ศึกษาเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นวันนี้นี่ใครจะเสนอรัฐธรรมนูญเข้ามาก็ตาม ประชาชนก็ตามพรรคการเมืองก็ตาม ทำตาม สัญญาประชาคมกับชาวบ้านไว้ทั้งนั้นน่ะ ไม่ใช่อยู่ๆอยากมาแก้ หรืออยู่ๆอยากจะมีเจตนาเอามาเพื่อจะสร้างปัญหาให้กับบ้านเมือง แต่ว่าเมื่อเสนอแล้วเห็นตรงกันหรือไม่ตรงกันตรงนั้นมาคุยกัน แล้วจะลงมติยังไงผ่านไม่ผ่านตรงนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ในกระบวนการที่เราลำดับลำดับมาตลอด นะครับพอมีนโยบายรัฐบาลแล้วเราก็ไปสภานี้ก็ตั้งกรรมาธิการศึกษา ศึกษาเสร็จก็เอาเนื้อหามายกร่าง พวกผมก็ยกเสนอ เสนอแล้วก็ ตก ตกแล้วฉบับประชาชนก็เสนอไอรอก็เสนอมาอีกครั้งก็ตก แล้วเราก็มาเสนออีกรอบก็ได้แก้เรื่องบัตรเลือกตั้ง ประชาชนคณะนี้เขาก็เสนอมาอีก เพราะนั้นเราก็ทำหน้าที่อย่างนี้นะครับ เอาละ ทีนี้ก่อนจะว่าต่อไปก็คงต้องทำความเข้าใจในความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนในเจตนากันนิดหนึ่ง ท่านสว ที่พูดล่าสุดเมื่อสักครู่ ฟังดูท่านก็อาจจะอัดอั้นตันใจอยู่พอสมควร ก็ระบายแต่สิ่งซึ่งจะต้องชี้แจงกันเป็นเบื้องต้นเลยก็คือว่า ท่านพูดถึงผู้ชี้แจงว่า ไม่สุจริตใจ ผู้เสนอนะครับ ไม่สุจริตใจ มีวาระซ่อนเร้น รู้ทั้งทั้งที่ว่าจะไม่ผ่านก็เสนอเข้ามา แล้วอาจจะนำประเด็นนี้ไปปลุกระดมข้างนอก จริงๆก็ไม่ใช่ว่าผมจะต้องเดือดร้อนหรอก ถ้าคิดแบบ เราคิดแบบทื่อๆแต่การพูดอย่างนั้นพูดถึงผู้ชี้แจงแบบนั้นน่ะ คนที่สนับสนุนคนที่จะลงมติรับที่ มันก็กระทบชิ่งไปด้วย ก็คล้ายๆกับว่าพวกผมที่จะลงมติรับหลักการวันนี้เนี่ยเห็นดีเห็นงามกับความไม่สุจริตใจ แล้วเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ เอาเรื่องนี้ไปขยายผลข้างนอก แล้วคล้ายกับว่าพวกผมก็รู้ว่าจะไม่ผ่าน แล้วแต่จะลงด้วยกันไป เพราะนั้นเนี่ยมันไม่โดนเฉพาะคนชี้แจงคนเสนอนะครับ โดนไปถึงแสนกว่าคนที่เขา ร่วมลงชื่อด้วย เหมือนกับเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวเหมือนกับเขาจะ ไม่สุจริตสุจริตใจด้วยแล้วคนที่จะลงมติวันนี้ก็ต้องคิดหนัก เพราะฉะนั้นผมต้องอธิบายนะฮะอธิบายว่า วันนี้เนี่ย พวกเราทำหน้าที่นี้เนี่ยผมมีเหตุผลว่าอะไรคือสิ่งซึ่งพวกเราจะต้องลงรับไม่รับวันนี้ซึ่งรอฟังพวกผมนิดหนึ่ง แล้วเรื่องหนึ่งจะต้องชี้แจงเบื้องต้นเลยก็คือ กล่าวหากันทั้งวัน ว่าพวกเราไม่เห็นไม่เคารพสิบหกล้านเสียง ที่เขาลงมติประชามติผ่านร่างนี้มา ย้ำอีกทีนะครับว่าการจะแก้คราวนี้ เหมือนกับเราไม่เคารพสิบหกล้านเสียงเพราะเขาทำประชามติรับเรื่องนี้มาแล้วมาแก้ทำไมแก้ก็เท่ากับว่าไม่เคารพสิบหกล้านเสียง ผมว่าต้องทบทวนนิดหนึ่งนะ คิดใหม่ ใครไม่เคารพกันแน่ ใครไม่เคารพสิบหกล้านเสียงกันแน่ ผมว่าคนที่ไม่ยอมรับการแก้ไขนั่นแหละ ปิดประตูตั้งแต่ด่านแรกก็ไม่เคารพ ทำไมครับ ท่านไปคิดแทนเขาได้ยังไงว่าสิบหกล้านเสียงซึ่งลงประชามติไปตั้งปีห้าเก้า ผ่านมาแล้ววันนี้ห้าปี รัฐธรรมนูญใช้ไปแล้วเขาอาจอยากแก้แทบตายก็ได้ ไปคิดได้ยังไงว่าเขาจะไม่อยากแก้ หรือดีไม่ดีในสิบหกล้านเสียงอาจจะอยู่ในแสนกว่าคนที่เขาเซ็นมาวันนี้ก็ได้ ไปตีรวดอย่างนั้นได้ยังไง เอาแล้วถ้าแบบนี้จะต้องทำไงดีง่ายนิดเดียวครับ วันนี้ถ้าเคารพสิบหกล้านเสียงนั้นเนี่ยลองผ่านฉบับเอารัฐธรรมนูญผ่านที่วันนี้ ผ่านวาระสองวาระสามกลับไปให้สิบเอ็ด สิบหกล้านเสียงพิจารณาอีกทีสิเพราะอย่างไรก็จะต้องกลับไปทำประชามติอยู่ดี วันนี้ถ้าผ่านนะครับสมมุติผ่านวาระรับหลักการปั๊บ วาระสองวาระสามผ่าน ไม่ใช่ว่าเราจะละเลยเลือดทอดทิ้งคนสิบหกล้านเสียงนะ ร่างที่ผ่านวันนี้ต้องกลับไปให้สิบหกล้านเสียงทำประชามติ ถ้าเขาบอกว่ามาแก้ของฉันทำไม เมื่อปีห้าเก้ามันดีแล้วเขาก็ลงมติไม่ผ่าน ไม่ผ่านก็ตก จบ แต่ถ้าเขาบอกว่าเออคุณแก้มาใหม่ถูกต้องแล้วเพราะฉันลงมติไปคราวนั้นปีห้าเก้าฉันก็คิดว่ามันจะใช้ได้พอไปใช้แล้วมันไม่ได้เรื่องทูลเสนอมาฉันเห็นชอบผ่าน อ่ะ ก็นี่ไงครับคือเคารพสิบหกล้านเสียงอ่ะ แต่นี่ถ้าสมมติว่าท่านปิดโอกาสวันนี้นะ ปิดโอกาสเลยว่าตกตั้งแต่วาระแรกนะ นี่ต่างหากคือปิดโอกาสคนสิบหกล้านเสียงไม่เคารพเขา ผมถึงบอกว่า หนทางที่ดีที่สุดสำหรับรัฐธรรมนูญเนี่ย มันจะอย่างไรก็ตามครับ ถ้าเขาเราท่องกันจังว่าผู้องค์สถาปนารัฐธรรมนูญคือประชาชน ใจผมแล้วนี่ มายังไงก็มาเลย วาระแรกสภาจะผ่านให้ วาระสองแก้เท่าที่เราเห็นแก้ให้ วาระสามผ่านให้เลย แล้วไปตัดสินกันตรงไหนครับ องค์สถาปนารัฐธรรมนูญสิคือประชามติ เพราะนั้นวันนี้แค่วาระแรกปัดตกปัดตกปัดตกนี่ ผมว่าไม่ใช่นะ เพราะนั้นท่านประธานที่เคารพครับผมถึงกลับเรียนว่าตรงนี้ต้องทำความเข้าใจกันใหม่ ต้องให้ความเป็นธรรม ทีนี้เหตุผลอะไรที่ผมเองต้อง จะรับหลักการวันนี้ ทำไมเพื่อไทยต้องรับ ทำไมพรรคร่วมฝ่ายค้านต้องรับ มีเหตุผลที่ลำดับลำดับกันมาแล้วสรุปอย่างนี้หนึ่ง พรรคเพื่อไทยเองและพรรคร่วมฝ่ายค้านเองเนี่ย วันนี้เพื่อจะตอกย้ำและแสดงจุดยืนของเรา ที่รับร่างนี้เพราะตอกย้ำและแสดงจุดยืนของเราจุดยืนอะไร จุดยืนคือ เราพูดตลอดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ดีมีข้อบกพร่อง เราจึงต้องแก้ เอาละทีนี้แก้ยังไง เราก็ยืนยันชัดเจนมาตลอดว่า รัฐธรรมนูญที่ดีนี่ต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ประชาชนยอมรับ จะให้ได้รับการยอมรับก็ต้องประชาชนเขียน หรือมีส่วนร่วมมากที่สุด เพราะนั้นในคราวแรกเราจึงได้มีการนำเสนอให้ประชาชนมาเขียนคือตั้งสสร แต่เมื่อมันตกไป เราก็ยื่นอีกรอบ ก็ตกอีก แล้วเรารออะไร โอกาสที่มันใกล้เคียงกับประชาชนเขียนมากที่สุด ก็รอร่างของประชาชนมา ก็มีใกล้เคียงที่สุดก็มีไอรอแล้วก็ตกแล้ว แล้ววันนี้ก็มีร่างนี้แหละ ที่เข้ามา มันจึงตรงกับเราที่สุดคือแม้เราไม่ได้ตั้งสสรแต่ประชาชนเขายื่นเข้ามาพวกผมก็ต้องรับ เพราะ เชื่อว่าการจะเขียนรัฐธรรมนูญที่ดีนั้นเนี่ยเราเป็นคนใช้ เราเป็นผู้รับเหมา คนเขียนสเปคต้องเป็นประชาชนคนเขียนให้เราต้องเขียนเป็นประชาชน เพราะ มันเห็นกับตาเลยวันนี้ แล้วหลายวันมาแล้วด้วย สิ่งหนึ่งซึ่งประชาชนอยากแก้ เราอยากแก้ แก้ไม่ได้เลยเพราะ คนแก้คือคนได้รับผลประโยชน์ผลกระทบนั่นก็คืออำนาจสว เราจะแก้อำนาจสวเราจะยุบสวทำได้ไหมครับไม่ได้เพราะใครก็เพราะสวเป็นคนร่างเอง เป็นคนจะแก้เอง ท่านสวท่านสุดท้ายที่อภิปรายท่านน้อยอกน้อยใจพูด บอกว่า
ท่านประธานครับผมประท้วงครับ
ยื่นเข้ามาทั้งที่รู้ว่าแก้ไม่ได้ ยื่นเข้ามาทั้งที่รู้ว่าแก้ไม่ได้
ครับมีท่านประท้วงท่านเสรีประท้วงเรื่องอะไรครับเชิญครับ
ครับสั้นๆครับ ท่านผู้อภิปรายพูดซ้ำสองครั้ง ผมน้อยอกน้อยใจผมก็จะกราบเรียนท่านว่า ผมไม่มีน้อยอกน้อยใจเลยเลยอย่าเอาความรู้สึกของท่านเนี่ยมาใช้กับผม เท่านั้นครับท่านประธานครับอย่า
ครับ
อย่าพาดพิงผมเลยครับท่านจะพูดอะไรก็เชิญพูดนะครับ
ครับครับนะฮะท่านไม่ต้องไปพาดพิงที่
ท่านประธานครับผมเป็นครูผมก็วิเคราะห์ทางจิตนั่นแหละ
ครับ
ท่านครับ
เชิญต่อครับ
ก็ ท่านก็บอกว่า ท่านบอกว่าทั้งที่รู้ว่าไม่ผ่านก็เสนอ นะครับ รู้ว่าไม่ผ่านก็เสนอจริงๆท่านประธานที่เคารพครับ เราเนี่ย ต้องชวนไปคิดว่าที่เขาวิจารณ์ว่าจะไม่ผ่านเพราะอะไร ที่สังคมวิจารณ์ว่าจะไม่ผ่านเพราะอะไรลองทบทวนสิ เพราะ คุณไปจะไปยุบสวไง เพราะร่างนี้จะไปยุบสวจะไปเหลือสภาเดียวไม่มีทางผ่าน นี่คือเหตุผลมากที่สุดที่สังคมฟันธงว่าไม่ผ่าน แล้วถ้าเขาวิเคราะห์อย่างนี้เขาใช้ฐานคิดอะไร ท่านวิเคราะห์ต่อสิ ทำไมเขาถึงคิดว่าจะไม่ผ่านเพราะเหตุผลก็คือฐานคิดว่ามันไปแตะผลประโยชน์เขาสิ ถ้าเขาบอกว่ามันไม่ผ่านหรอกเพราะเหตุผลไม่มีเพราะมันกระทบประชาชนกระทบอย่างนั้นอย่างนี้เพราะนั้นสวก็ไม่ผ่านแน่ไอ้อย่างนั้นน่ะ ฐานคิดเขาคิดบนเหตุและผลแต่ถ้าเขาบอกว่าไม่ผ่านแน่เพราะคุณไปปลดสว ไปแตะผลประโยชน์เขาสิ แล้วมันก็ชัด นี่ผมไม่ได้เจตนานะ วันนี้สองวันเนี่ย วันนี้วันหนึ่งเต็มๆนี่ท่านประธานครับหรือก็ที่ผ่านมาก็แล้วแต่ ท่านสวท่านก็ขึ้นมาพูด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไอ้พูดเรื่องจะยกเลิกสวนี่แหละ มันมีธรรมเนียมปฏิบัติในการประชุมอยู่ ท่านก็รู้ใครก็รู้ ถ้าวาระใดที่กระทบกับผลประโยชน์ ของสมาชิกในที่ประชุมอ่ะ สมาชิกเขาก็มักจะสงวนมารยาทโดยการออกจากห้องประชุม ก็ให้ที่ประชุมนั้นก็พิจารณาไปซะจะลงมติอย่างไรก็ลงหรือฉันมีฉันก็มาลง แต่ฉันจะสงวนมารยาทโดยการไม่อภิปรายไม่ปกป้องตัวเอง แล้ววันนี้ทั้งวัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา ยันเรื่องไม่ให้ยกเลิกอย่างเดียว อันนี้ท่านต้องคิดนะครับ ถ้าชาวบ้านทั่วไปก็จะมองยังไง ก็เถียงอยู่เถียงเป็นเถียงต่อ เท่านั้นนะ ท่านประธานที่เคารพครับ เหตุผลที่เรารับจริงๆวันนี้คือหนึ่ง ยืนยันเจตนาของเราว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เราคิดว่าใช้ไม่ได้ต้องแก้ แก้โดยประชาชน เมื่อประชาชนมานั่งแก้ไม่ได้ประชาชนเขายื่นมา เราก็รับและหัวหน้าพรรคผมพูดชัดเจนชลน่านศรีแก้วท่านชลน่าน พูดชัดว่า ถึงถ้าผ่าน ถ้าตั้งกรรมาธิการ ในข้อบังคับไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามา หัวหน้าพรรคผมยังยืนยันเจตนาว่าอยากจะยกเลิก งดเว้นข้อบังคับนี้ให้ประชาชนเขามานั่งเป็นกรรมาธิการด้วย นี่คืออยากให้ประชาชนเขามาเขียน เพราะฉะนั้นอันนี้ข้อที่หนึ่งที่เรายืนยันว่าเราต้องรับไม่มีอะไรอื่นไกลเราก็ยืนยันของเรามาอย่างนี้ตลอด แล้วใครคนไหนถ้าจะยื่นเข้ามาอีกถ้าเป็นฉบับของประชาชนผมก็บอกเลยว่าผมรับ อ้าว ก็มีคนบอกอีก แล้วรับได้ไงคุณก็ไปรับไอ้บัตรสองใบแล้วอ่ะ ในร่างนี้เขาเอาบัตรใบเดียวอ่ะ คุณกลืนน้ำลายหรือเปล่า คุณขัดแย้งในตัวเองหรือเปล่า ท่านประธานครับแม้เราจะรับร่างนี้นะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเห็นดีเห็นงามหมดทุกเรื่องนะ เราก็มองเห็นว่ามันมีบางเรื่องที่มีจุดอ่อนมีบางเรื่องที่เป็นข้อบกพร่องมีบางเรื่องที่จะมีปัญหาในทางปฏิบัติ แต่เรามาบวกลบคูณหารกันแล้วนี่ ไอ้ดีมากกว่าไม่ดี เราก็รับสิ รับแล้วทำไงต่อไอ้ที่ไม่ดีก็ไปว่ากันในวาระสอง จะไปตัดไปถอนไปแก้ตรงนั้น เพราะนั้นนี่ไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับทุกเรื่องนะ ท่านผู้เสนอ หรือพวกฝ่ายค้านเองไม่ใช่จะเห็นดีกันทุกเรื่องบางเรื่องเราก็เห็นไม่ตรงกัน แต่วันนี้มันเป็นเรื่องของประชาชนรับ รับแล้วนี่ข้อท้วงติงทั้งหลายวันนี้ที่เพื่อนสมาชิกคุยกันมาทั้งวันเนี่ย พวกผมก็ฟัง ฟังแล้วจะไปแก้ ไอ้บัตรสองใบเป็นใบเดียวก็เราก็คิดว่า มันแก้ได้ แล้วก็เรื่องอีกหลายๆเรื่องที่จะไปแตะตรงนั้นตัดตรงนี้เนี่ยไปแก้ ว่าเราพูดอภิปรายกันวันนี้ประหนึ่งว่านี่เป็นวาระสามแล้วจะแก้ไม่ได้ ไม่ใช่ พูดวันนี้เหมือนกับว่ามันไม่ได้แล้วมันผิดมันตรงนั้นตรงนี้เพราะนั้นจึงไม่ให้ผ่าน นี่มันไม่ใช่วาระสาม รับหลักการก็คือรับหลักการส่วนรายละเอียดไปว่ากันในวาระสองแล้วยังมีโอกาสอีกวาระสามแล้วยังมีโอกาสอีกคือประชามติโดยประชาชนนะ เพราะฉะนั้นสิ่งหลายๆสิ่งซึ่ง คุยกันวันนี้เราก็พิจารณานะครับท่านประธานครับเพื่อนผมสมาชิกผมก็พูดกันหมดแหละโดยเฉพาะอำนาจของสวควรตัดไหมสภาควรมีสภาเดียวหรือไม่ ผมก็พูดไปแล้วทางท่านสวท่านก็บอกส่วนใหญ่ก็ไม่ควรตัดควรมีสองสภา บางท่านก็บอกว่าแปลก ไม่แปลก โลกนี้มันก็มีทั้งหนึ่งสภาสองสภา สามสภาท่านบอกยังมีเลย ก็โอเค แต่สำคัญว่าประเทศไทยควรจะมีกี่สภา ที่มาคุยกันน่ะ ควรจะมีกี่สภา แล้วทำไมจะต้องมีหนึ่งสภาผมก็นั่งฟัง ผมก็คิดว่าแต่ไหนแต่ไรมามันก็มีสอง แต่ไม่ใช่แปลกหรอกต้นๆสมัยแรกๆเนี่ย ตอนเปลี่ยนแปลงการปกครองก็หนึ่งสมัยแต่หลังๆมาเออหนึ่งสภาหลังๆมาก็มีสองสภา แต่วันนี้พอจะเป็นสภาเดียวตอนแรกผมก็ไม่เห็นด้วยนะ แต่พอมาดูไปดูมาจริงๆแล้วมันมีที่ไปที่มามันมีเหตุผลอยู่ เหตุผลอย่างไรครับ เหตุผลก็คือว่า ในโลกนี้นี่ มันไม่มีอะไรที่จะต้องยึดติด โลกมันเปลี่ยนสถานการณ์มันเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนยังไงครับ ก็แรกเริ่มเดิมทีมันเขาเรียกสภาสูงสภาต่ำประชาชนคนไทยเราก็มองว่ายัง ไม่มีความรู้ยังขาดประสบการณ์ ไปเลือกสสมาอาจจะได้สสที่ไม่มีความรู้ ไม่มีประสบการณ์จำเป็นต้องมีสภาสูง สภาสูงต้องคัดเอาคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิและประสบการณ์ชอบถูกต้องในยุคนั้น แต่พอยุคหลังๆมาแล้วนี่พอมันเปลี่ยนแล้วนี่ วันนี้นี่ท่านประธานที่เคารพครับ ลองมาเช็ควุฒิ อ้าววัยวุฒิคุณวุฒิ ว่าสภาผู้แทนราษฎรกับวุฒิสภาวันนี้เอาเช็ควุฒิการศึกษาก่อน ใครเป็นใคร แล้วเช็ควุฒิภาวะสิครับ ก็ใครเป็นใครมันวันนี้นี่ถ้าไม่แนะนำตัวว่าผมสมาชิกวุฒิสภานะให้ประชาชนทางบ้านดูนะ เอาบัตรหน้าอกออกนะ แยกออกไหมว่าใครเป็นสสใครเป็นสว บางคนยังอบตด้วยซ้ำไป ถ้าดูลีลาดูจังหวะ เพราะฉะนั้นเมื่อโลกมันเปลี่ยน เมื่อวุฒิมันเปลี่ยนเมื่อประชาชนไม่โง่แล้ววันนี้เลือกใครเข้ามาก็วุฒิเท่ากันคุณวุฒิเท่ากันวุฒิภาวะไม่ต่างกัน ข้อนี้จึงไม่จำเป็นต้องเป็นข้ออ้างในการมีสภาสูงอีกแล้ว และประการต่อมามันอาจจะเป็นกรณีเฉพาะประเทศไทยนะไปอ้างที่อื่นไม่ได้ สวนี่โดยหลักการทั่วโลก กรองกฎหมาย ทวงดุลตรวจสอบรัฐบาล นี่คือหลักการทั่วโลกและไทยก็เขียนไว้อย่างนั้นด้วย แต่เอาเข้าจริงมันเป็นอย่างนั้นไหมล่ะ ถ้ายังทำหน้าที่นั้นได้ดีก็คงไว้ ถ้าไม่ได้ทำหน้าที่นั้นเลยหรือกลับตรงกันข้ามมันก็ชอบที่จะ ไม่มี ยุบเสีย ท่านประธานที่เคารพครับย้อนกลับไปนะไม่ใช่เฉพาะชุดนี้นะ ให้ความเป็นธรรมนะ รัฐบาลก่อนๆเขาตั้งสว ก็ผู้ทรงคุณวุฒิจริงจากกองทัพนั้นกองทัพนี้จากอธิบดีกรมนั้นจากการมานั่งเต็มอ่ะ นั่นยุคแต่งตั้ง ก็บอกว่าชุดนั้นนะต้องมีคุณวุฒิวัยวุฒิ แล้วถามจริงๆถ่วงดุลกับรัฐบาลไหมนี่ว่ากันมาตั้งแต่อดีตเลยนะให้ความเป็นธรรมกับชุดนี้นะไม่ใช่เพิ่งมีนะ เมื่อก่อนนั้นเนี่ยค้ำรัฐบาลอย่างเดียวรู้กันทั้งโลกสวเราตั้งแต่ประวัติศาสตร์มาไม่ได้ทำหน้าที่ในการถ่วงดุลรัฐบาลถ่วงดุลอะไรหรอก ก็มาค้ำรัฐบาล แล้วตอนนี้ชัดเจน เพราะฉะนั้นหลายท่านวันนี้ขึ้นมาพูดว่าเรากล่าวหา เราด่าเราโขกเราสับ ท่านครับ ผมเคยพูดตรงนี้นะ ไปเปิดเทปดูคลิปผมมีว่อนเลย ผมบอกว่าผมชื่นชมเคารพนับถือท่านสว หลายท่าน เยอะท่านมี เกียรติยศเกียรติภูมิรับใช้ชาติมานาน แต่ผมเห็นใจท่าน ท่านดันมาเกิดกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เอง กระบวนการสรรหาเขาไม่ยอมรับโลกไม่รับ ประชาชนไม่รับ พอท่านมาเกิดและที่มาท่านมาอย่างนี้ ท่านก็ เกียรติภูมิท่านก็ลดลงแล้วผมก็พูดตรงนี้นะ ด้วยความเห็นใจนะ แล้วยิ่งพอมาปฏิบัติหน้าที่มาปฏิบัติหน้าที่ปั๊บมันก็กัมมุนาวัตตีโลโกสิ ทำอะไรไว้คนสังคมรู้ เพราะฉะนั้น สัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรม แล้วถามว่าที่พวกผมโขกผมสับวันนี้เนี่ยที่ว่ากันมาทั้งวันเนี่ยจริงๆเราก็พูดด้วยเจตนาบริสุทธิ์ถามว่า พวกเราพูดเฉพาะเราไหม เกินจริงไหมที่บอกว่าสวไม่ควรมีสว สืบทอดอำนาจสวเป็น อะไรเนี่ย ท่านไปดูสังคมสิ ผู้แทนราษฎรพวกผมยึดหลักนะผู้แทนราษฎรเป็นเงาสะท้อนประชาชน ท่านไปดูโซเชียลสิ ท่านไปดูโพลทุกโพลสิ ท่านไปดูงานวิจัยสิ มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่อยากให้สวอยู่ต่อ มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ปลื้มกับผลงานท่านสว เราคิดว่าเราพูดสอดคล้องกับประชาชนและสังคมนะ ถ้าสังคมยังชมท่านตึมตึมตึมแล้วพวกเรามาด่าท่านหรือพวกเรามาโขกมาสับท่านเนี่ยอย่างนั้นสิเราแกล้งท่านอะเราอคติ หรือเราจงเกียรติจงชังท่าน ท่านเปิดใจกว้างแล้วดูสังคมเขาสิ ง่ายนิดเดียวสมัยทุกวันนี้ไม่ต้องไปส่องกระจกหรอกเกิดเข้าไปในเฟซเข้าไปในอะไรก็ตาม เขามองท่านไม่ดี เขาไม่ปลื้มตรงนี้ไงที่พวกผมบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอย่าคิดว่าพวกผมมโนหรือคิดอคติแล้วต่อว่าท่านฝ่ายเดียวเลย เพราะนั้นเราก็เลยคิดว่าด้วยเหตุผลทั้งหลายทั้งปวงนี่เรามาทบทวนดีไหมว่า อาจจะมีต้องมีสภาเดียว แล้วโลกมันเปลี่ยนนะท่านประธานครับต้องยอมรับนะอย่าว่าแต่เหลือสภาเดียวนะ ในอนาคตอาจจะไม่มีสภาเลยนะ ผมนั่งคิดนั่งคิดไปเอ๊ะโลกทำไมมันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้นะระบบโซเชียลระบบสังคมมันขนาดนี้นะมันโหวตมันแสดงมติผ่านกดนิดเดียวมันออกมาตรงจอ ในอนาคตอาจจะเป็น direct direct democracy ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้คือยังไง จะโหวตกฎหมายแต่ละฉบับนี่ อาจจะมีการสร้างระบบกดกันทั้งบ้านเลย เอาละรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านไม่ผ่านทุกวันนี้คนมีโทรศัพท์หมด ในอนาคตสิบปีอาจจะมีคนออกแบบระบบ ไม่ต้องมีสภาผู้แทนไม่ต้องมีสักสภาเลย อยากรู้ว่ากฎหมายฉบับนี้ผ่านไหมประชาชนทางบ้านกดเลยมันมาขึ้นหน้าจอที่สภา ไม่ต้องมีคนมากินเงินเดือนเลย อย่างนี้มันก็เป็นไปได้อย่าไปติดยึด ผมเองก็เหมือนกันวันหนึ่งถ้าเขาบอกว่าไม่ต้องมีสภาผู้แทนแล้ว กลับบ้านเถอะ เขาจะใช้ระบบไดเรกชาวบ้านกดบัตรโดยตรงเลยโหวตมาจากบ้านเลยนี่เราก็ต้องยอมรับ นี่คือเหตุผลในการที่จะมีสภาเดียว หรือไม่มีสภาเดียวเลยก็ ต้องรอเถอะมันเป็นไปได้ทั้งนั้นน่ะ อันต่อมาก็คือ เรื่องของ ยุทธศาสตร์ชาติ ที่พูดกันเยอะ ยุทธศาสตร์ชาติที่ถามว่าจำเป็นต้องมีไหมจำเป็น ผมตอบเลย ประเทศหรือองค์กรใดก็แล้วแต่ มันจะพัฒนาองค์กรจะเดินไปต้องมียุทธศาสตร์ หลักการนี้ถูกต้องเมื่อก่อนก็มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินั่นแหละ แต่ว่า ถ้าหากว่าการมียุทธศาสตร์ชาติ ถูกนำมาใช้เพื่อการอื่น เป็นผลร้ายมากกว่าผลดีเช่น เป็นช่องว่างเป็นหนทางให้เกิดความเหลื่อมล้ำ ไม่เสมอภาค คนกลุ่มหนึ่งมานั่งเขียนยุทธศาสตร์อีกคนกลุ่มหนึ่งไม่ได้มาเขียนแล้วออกมามันเป็นผลร้าย ไอ้อย่างนี้ผมว่าไม่ควรเอาไว้อะ เรามาเบี่ยงเบนบิดเบือนมาเนี่ย เอาไว้แล้วมันเป็นโทษ ก็ไม่จำเป็นต้องลอกแบบประเทศอื่น ก็เพราะมีนี้หรือเปล่าครับท่านประธานครับ ความเหลื่อมล้ำมันถึงสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นอ่ะ ก็มันมองไปแล้วก็มันเริ่มต้นจากคนไปนั่งเขียนคนเป็นกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเพื่อนผมพูดแล้วชาวบ้านไม่ได้ไปนั่งหรอก เพราะนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้ ผมว่ายกเลิก หรือ ถ้ายังมีประโยชน์ไอ้ยี่สิบปีมันนานไปไหม โลกมันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ ก่อนที่ปีที่แล้วนี่ไม่สองปีที่แล้วไม่มีโควิด แผนมันก็เป็นแบบนี้พอมีโควิดมาปั๊บ New Normal แผนเปลี่ยนทันไหมถ้าไม่เปลี่ยนมันก็เป็นอุปสรรคถ้ามีอุปสรรคยกเลิกมันเสีย หรือ ถ้าไม่ยกเลิก เอาออกจากรัฐธรรมนูญแล้วนี่ไปเขียนในกฎหมายอื่นเอาไว้ที่อื่นก็ได้ ถ้าเอาไว้ในรัฐธรรมนูญมันทื่อมันแก้ยากมันปรับยาก เอาไปไว้ที่อื่นสิ ออกเป็นกฎหมายเฉพาะตัวมันก็ได้ไม่จำเป็นต้องบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญนี่คือเหตุผลหนึ่งซึ่งผมคิดว่าควรต้อง ยกเลิกหรือย้ายมันออกหรือปรับมันใหม่ เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องขององค์กรอิสระ ก็พูดกันเยอะ ว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ร่างนี้เนี่ย ไปแทรกแซง จริงๆผู้ชี้แจงผู้เสนอท่านปิยบุตรชี้แจงชัดเจนมาก แต่ผมชี้แจงแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนิดหน่อยนะท่านประธานนะ ในทางปฏิบัตินะ วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ดีศาลปกครองก็ตามปปชก็ตาม ที่เราปกป้องว่าอย่าเอาสสไปนั่งเอาใครไปนั่งอย่าไปแทรกแซงกลัวไปแทรกแซง ถามจริงๆท่านไปถามประชาชนที่วันนี้ว่าที่เป็นอยู่วันนี้ มีใครแทรกแซงไหม มีใครเชื่อไหมว่าไม่ถูกแทรกแซง มีใครเชื่อไหมว่าวันนี้องค์กรเหล่านี้ไม่ถูกแทรกแซง แทรกแซงโดยใครเท่านั้นแหละแล้วเขารู้ไหมอ่ะ รู้ด้วยผมว่า เพราะฉะนั้น ผมยังมองอีกคนละแบบกับอาจารย์ปิยบุตรนะ อาจารย์ปิยบุตรมีหลักการดีแต่ผมมองแบบลูกทุ่งนิดหนึ่ง ถ้าไหนๆก็ยังมีการแทรกแซงแล้วนี่ ตั้งสสเข้าไปนั่งในนั่นซะเลยมันจะได้ไปถ่วงดุลตรวจสอบไม่ให้แทรกแซงฝ่ายเดียวขอแทรกแซงบ้างอ่ะ เพราะนั้นต้องคิดอีกมุมหนึ่งก็คือ ยังไงก็แทรกแซงอยู่แล้วตั้งเข้าไปมันจะได้ไม่แทรกแซงได้ ถ่วงดุลกันไปเลย นี่ ง่ายๆเลยครับท่านประธานครับ แล้วอะไรอีกครับ แล้วก็มาถึงเรื่อง ที่พูดคุยกัน ว่า ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ย เรื่องของ การ ยกเลิก และพูดกันบ่อยๆมากก็คือ อำนาจสวนี่แหละวกกันมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับวกกันอีกครั้งหนึ่ง หรือสภาเนี่ย ผมกราบเรียนว่า เราเองเนี่ย ถ้าเราไม่พูด สภาผู้แทนไม่พูด มัวแต่เกรงใจกันมัวแต่ให้เกียรติกันเนี่ย แล้วใครจะพูด ประชาชนเขามาพูดได้ไหม เขามาพูดไม่ได้ มาพูดไม่ได้เราก็ต้องพูด เพราะนั้นท่านประธานที่เคารพครับ ผมจะใช้เวลาสั้นๆไม่มาก เพียงประเด็นเดียวผมคิดว่าชอบธรรมที่จะรับก็คือ ด้วยความเคารพต่อสิบหกล้านเสียง ด้วยความเคารพต่อสิบหกล้านเสียง และ อานัต สัญญาที่รับมาจากประชาชนตอน เลือกตั้ง เราวันนี้ จึงขอบคุณคนที่เสนอ กฎหมายนี้ร่างนี้เข้ามา แล้ว ด้วยความเคารพจึงต้องรับหลักการนี้ เพื่อ ส่งต่อไปยังวาระสอง ผ่านไปยังวาระสาม แล้วมุ่งหวังที่สุดจุดหมายปลายทางอยากให้ไปถึงมือประชาชนไม่เฉพาะสิบหกล้านเสียงแหละครับคราวนี้ สิบหก สิบห้าล้านชีวิตเลย ประการสุดท้ายที่สุด ถ้าทุกคนเราพูดขึ้นมาก็คือเคารพประชาชน นับถือประชาชน คนที่มาจากประชาชนวันนี้ก็เคารพ คนที่ไม่ได้มาจากประชาชนก็พูดว่าเคารพ ถ้าเคารพประชาชนเนี่ย กฎหมายประชาชนทุกฉบับ ในรัฐบาลชุดนี้ตกหมด ตกวาระแรกด้วย ไม่บรรจุก็เยอะ เข้ามาก็ตกวาระแรกด้วย ถ้าจะขอสักฉบับ โดยเฉพาะฉบับที่มันสำคัญคือรัฐธรรมนูญเนี่ย ผ่านเข้าไป คุยกันแบบ น้ำใจนี่แหละ ถ้าเราจะให้โอกาสเขาผ่านเข้าไปแล้วไปพิจารณาในวาระสอง ถ้ามันไม่ดีจริงๆมันแก้ไม่ไหวจริงๆวาระสาม ก็ จะให้ตกก็ตก กับ เราปิดโอกาสเขาเลยซะตั้งแต่ฉบับวาระแรกเนี่ย เรามีน้ำใจกับเขาไหมเราเคารพเขาจริงไหม แล้วจะไหลเลยไปจนถึงผ่านวาระสามลงประชามติไปนี่มันเสียหายอะไร แล้วยิ่งดีซะอีกก็คือนั่นน่ะคือการไปเคารพแทบเท้าประชาชนหกสิบห้าล้านชีวิตให้เขาลงประชามติ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ